สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องกบสายป่าชาแนลเด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ครับผมกบสายป่ากับบ่าวไพศาลครับผม ได้เดินทางมาอยู่ที่ถ้ำเหล็กเปียกครับ บ้านหนองแวงครับ ก็คือมื้อนี้ครับ บ่าวไพศาลครับ ได้เตรียมเครื่องสักการะบูชา นั่นก็คือผลไม้เก้าอย่างครับ เพื่อมาบูชาถวายให้กับเจ้าปู่ที่เพิ่นปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้ครับ เพราะว่าอิหยัง เดี๋ยวเราไปถามบ่าวไพศาลครับ เป็นไงบ่าวไพศาลคือได้เอาผลไม้เก้าอย่างมาหาปู่เนาะ
มาขอปู่เพิ่นไว้ครับอ้าย
ขอหยังได้ล่ะ
มาขอปู่เพิ่นว่าอยากได้ให้คลิปปังๆ สู่เดือนสู่เดือน ให้ได้มียอดเหรียญเข้าบัญชี
มาขอโชคขอลาภบ่เถาะ
ขอโชคขอลาภ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนั่นล่ะครับ
แล้วเป็นจังไดบัดนี้
บัดนี้ภายใน 2-3 เดือนที่ผมมาขอนี่รู้สึกว่าคลิปนี่ปัง
บ่ฮอด 3 เดือน
ครับ
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
ปัง
คลิปปังทุกเดือนทุกเดือน
แล้วที่ได้ยินข่าวว่าโชคดีวังหนึ่งนี่ 60 ตัวเดียวบ่ได้กลับ
แม่นครับ
โอ้ พอได้ใช้
ครับ พอได้ใช้อยู่
นี่แหละครับพี่น้องครับ
มันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะ
ครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เฮาเชื่อถือเนาะ เฮาเชื่อถือเชื่อมั่นว่าเพิ่นจะซอยเฮาได้ และในที่สุดก็แม่นความเฮาที่เฮาเชื่อแม่นบ่บ่าวไพศาล
แม่นครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ
ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธา
คือคันเฮาเกิดความศรัทธาเฮาเชื่อแล้วแล้วนี่ทุกอย่างมันสิประสบผลสำเร็จครับ คือจั่งเช่นบ่าวไพศาลนะเชื่อจับจิตจับใจ เพราะว่ามื้อแรกที่เฮาก้าวเข้ามาเหยียบย่างแห่งนี้ ขนหนาวลุกยวบขึ้นบาดหนึ่งอันบ่
แม่นครับ
สัมผัสได้
ขนคิงลุก
เนี่ยครับ ในขณะที่ผมกบสายป่ายืนเว้าอยู่นี่ก็มีอาการเหมือนกันครับ เป็นวันๆ เป็นขนหนาวลุก คือสัมผัสได้รับรู้ได้ว่าปู่เพิ่นมารับเอาเครื่องเซ่นไหว้แล้ว
เสวยผลไม้ ของคาวเพิ่นบ่เอา
มื้อนี้ก็เลยจัดผลไม้เก้าอย่างเนาะ
เก้าอย่างตามสัจจาวาจา
ได้ลั่นวาจาไว้แล้วก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเด้ นี่แหละครับ เพิ่นว่ามาขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดดวงบารมี ก็คือบ่าวไพศาลนี่ เพิ่นก็เป็นคนมีเซนส์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็ถือศีลกิน อันนั้นคือกัน คนอยู่ในศีลในธรรมคือกัน แล้วบาดนี้เพิ่นไหว้พระสวดมนต์ซุมื้อ บ่าวไพศาลนี่มีเซนส์คือสัมผัสได้ ไพศาล ตามที่เจ้าบอกข่อยมื้อนั้น คือร่างองค์ปู่ที่อยู่นี่เป็นกายอิหยังก่อน
เพิ่นอยู่สอง มีกายสีดำกับกายสีเขียว
แม่นบ่
แม่นครับ กายสีดำนี่เพิ่นสิเป็นเฝ้าทรัพย์ สีเขียวนี่อาจจะเป็นเจ้าของทรัพย์ครับ
ประมาณนี้ เพราะว่าในประวัติถ้ำเหล็กเปียกครับพี่น้องครับ และนี่ก็คือครับ อันนี้คือปากถ้ำที่อยู่ตารางนะครับเด้อนี่ นี่ครับ แต่ว่าถ้ำที่แท้จริงนั้นอยู่เทิงครับ เห็นไหม ตัวอยู่เทิงนะครับ แต่ว่าคือมีหลวงพ่อที่เพิ่นเคยมีวัดเก่าวัดแก่อยู่นี่ เพิ่นได้นำฝาปิดครับ เป็นประตูสังกะสีปิดปากถ้ำไว้ บ่ให้ผู้ใดนี่เข้าไปในถ้ำได้ครับ เพราะว่าข้างในนี่เพิ่นบอกว่าจะมี ตามตำนานเพิ่นบอกว่ามีครกทองคำครับ มีครกทองคำ มี ก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเอาออกบ่ได้ แล้วก็มีการคนที่เข้าไปเอาของดีนี่เกิดรอยบก ก็หลายคนมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ มาเบิ่งแต่หูดูด้วยตา มากราบไหว้สักการะบูชาครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่บ่ผิดครับ ถ้าเราทำแล้วเราสบายใจครับ เฮากราบไหว้ได้เต็มที่ครับ เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครครับ แล้วก็ผมบอกได้ว่ามื้อนี้ครับ ช่องกบสายป่าชาแนลบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้อง FC ของกบสายป่าชาแนลนี่เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้ครับ กบสายป่ากับบ่าวไพศาลครับ ได้มานำเสนอแนวทางครับ และมื้อนี้จะทำการจุดธูปขอโชคขอลาภอีกคือเก่าครับ เพราะว่าหลังจากที่บ่าวไพศาลนี่เพิ่นประสบผลสำเร็จขอได้มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ เพิ่นบอกว่าเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดดวงเปิดบารมีครับผม เตรียมภาพพร้อมบ่ล่ะ มื้อนี้ธูปขอโชค
เตรียมมาครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้ครับ สิเป็นแนวใดครับ จะโชคดีคือเก่าบ่ เพราะว่าบ่าวไพศาลนี่เรียบร้อยมาแล้วครับ 60 ตัวเดียวโคโลครับ บ่ได้กลับเลยครับ
สิ่งอื่นใดนี่อยู่ที่ความเชื่อครับ อยู่ที่ความศรัทธา
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังก็ซ่างครับ ถ้าเฮามีความเชื่อ
ความศรัทธา
เคารพนับถือ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ซ่อยเหลือเฮาได้
ถอดหมวกออกแน่ดะละ
แต่ถ้าเฮาบ่เชื่อนี่เพิ่นสิบ่ซ่อยครับ
ครับผม
ถ้าเฮาบ่เชื่อบ่ศรัทธานะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็คือผลไม้พร้อมแล้วเนาะ
ก็บ่ได้ให้เชื่อบ่าวไพศาลเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเอา
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น
รับฟัง ผู้ใดศรัทธาก็กราบไหว้
ครับ
ผู้ใดบ่ศรัทธาก็อยู่ซื่อๆ
ครับ ก็บ่ต้องมาดราม่ากันครับ
ครับผม เพราะว่าอันนี้เรื่องแบบนี้ครับ พวกผมสองคนนี่เชื่ออย่างสุดหัวใจ หมดหัวใจ เพราะว่าทำแล้วแล้วประสบผลสำเร็จครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ
เก้า
นี่ครับ ผลไม้เก้าอย่างครับ ซึ่งบ่าวไพศาลเพิ่นก็ได้มาขอไว้ครับ มีแต่เทียนบ่ล่ะ บ่มีธูปบ่ เออ เอา
ให้ขอไฟนะ
เอาละครับ เดี๋ยวสิทำการถวายผลไม้เก้าอย่างให้กับปู่เพิ่นเนาะ ธูปนี่เอาคนละจักดอก คนละเก้าดอก ครับ มื้อนี้กบสายป่าก็สิมาขอโชคขอลาภนำปู่นำพ่อเพิ่นคือกันครับ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ย่าที่สิงสถิตอยู่ถ้ำเหล็กเปียกนี้ เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาดอนแห่งนี้ ถ้ำแห่งนี้นะครับ ข้าพเจ้าบ่าวไพศาลกับพี่กบสายป่า ตามสัจจาวาจาที่ได้มาลั่นไว้ว่า ให้ทำช่องเฟซบุ๊กให้ประสบความสำเร็จ ให้คลิปปังๆ มีคนมาเข้ามาเบิ่งแตกแสนแตกล้านทุกเดือนนั่น มื้อนี้ลูกได้ประสบความสำเร็จ มียอดเงินเข้าบัญชี แล้วก็ลูกก็ได้มาทำตามสัจจาวาจาที่ได้ขอปู่กับย่าไว้ ณ สถานที่ถ้ำเหล็กเปียกนี่ ได้นำผลไม้เก้าอย่าง ก็มีมะพร้าว สับปะรด กล้วย มังคุด แก้วมังกร มะม่วงสุก สาลี แอปเปิ้ล ส้ม ให้ปู่ย่าพญานาคทุกองค์ วิญญาณทุกดวงที่สิงสถิตอยู่ ณ ถ้ำเหล็กเปียกนี้ เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ข้าพเจ้าขอเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ ให้ช่องลูกปังๆ เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเด้อปู่เอ้ย บ่ว่าสิเป็นไอ้กบสายป่าคือกัน สิ่งใดที่ทำผิดพลาดไปประการใด หรือว่าเป็นการลบหลู่ประมาทฮู้คุณนั่นก็ขอขมาลาโทษ สิ่งเหนืออื่นใดก็ปู่ลูกหลานก็มีเจตนาก็คือมาถวายผลไม้ตามสัจจาวาจา ขออัญเชิญเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ ณ ดอนนี้ มาอยู่มากินนำลูกนำหลาน ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา อัญเชิญมาคือกันเด้อ ปู่ย่าพญานาคทุกท่านทุกพระองค์ทุกสายทุกสี ขอให้เสริมดวงเสริมบารมีให้ลูก ช่องบ่าวไพศาลพี่กบสายป่าเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ ให้แตกแสนแตกล้านจังซี่ตลอดไปเด้อปู่เอ้ย ให้มีชื่อเสียงเรียงนาม ชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทองไหลเข้ามาเทมาเด้อปู่ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ เปิดโชค เปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดบารมี
แล้วว่าจะ ตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาขันธจิตตังกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทา นาคาธิบดี นาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ตาติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาศรีเทวีปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาขันธจิตตัง เด้อปู่ มากินเด้อลูกหลานมาหอดมาถึงแล้ว
อ่ะ พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมา จุดธูป ขอโชคขอลาภนำปู่นำย่าเพิ่นนะครับเนาะ
เด้อปู่เอ้ยตัวใดว่าดีตัวใดว่าแม่น ให้ออกตรงใส่กัน
แต่ว่าวังหนึ่งนี่ เพิ่นมาอยู่ คือ วังมานั่งแสดง ครับพี่น้องครับ ในขณะที่นั่งอยู่นี่ครับ ขนหนาวลุกครับพี่น้องครับขึ้นเผือกเลยครับ นี่ขนาดยามเว็นนะครับนี่ครับยามกลางเว็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นี่เคยมีตำนานครับ คือก็มีเป็นตำนานรอยบก มีผู้เฒ่า ที่ คนรุ่นเก่าๆครับเพิ่น หวัง ในทรัพย์สมบัติที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ถึงมี ตำนานเล่าขานกันมาว่ามีครกทองคำมี ของมีค่าต่างๆนะครับ เพิ่นก็ได้เข้าไปสืบเสาะหา จะเป็นฮูบ่ใหญ่นะครับเข้าไปครับ แต่ว่าสามารถที่ย่างลอดออกไปได้ ความยาวนี่น่าจะประมาณเกือบกิโลครับ ตามที่ตำนานผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟัง อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับพี่น้องครับที่กบสายป่าได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสนะครับ แต่ทุกครั้งที่เข้ามาคือ ขนคิงลุกครับพี่น้องครับขนคิงลุกขนหนาวลุก ผม ในความคิดของผมนะผมบอกว่า ทุกสถานที่นะที่เข้าไปนะ ต้องมีภูมิมีเจ้าที่เจ้าทานปกปักรักษาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าอยู่ที่ว่า เพิ่นจะเมตตาไผ ลูกหลานผู้นั้น จิตใจดี กายวาใจดีเนี่ยกายวาจาใจดีนี่เพิ่นก็สิอีตนเพิ่นสิเมตตาเด้แม่นบ่เนาะ
เมตตาแม่นครับ
บ่แม่นว่ามาฮอดปั๊บเว้าวาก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 ขึ้น
ทุกสรรพสิ่งในโลกมนุษย์ ยังมีอีกหลายอย่างที่เฮา
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นแล้วก็ค้นหาบ่ทัน
แม่นคือบางคนสัมผัสได้ บางคนสัมผัสบ่ได้
โลกใบนี้บ่ได้มีแต่มนุษย์ครับ
แม่น
มีหลายภพหลายภูมิ
คือสมัยใหม่เนาะยุคสมัยใหม่ 5G คนที่บ่เชื่อเนาะก็สิเขามาด่ามาที่เขามาด่าว่าเฮานี่กราบไหว้ไปทั่วทิศทั่วแดน
แม่น
แต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็คือ สิ่งเหล่านี้นะเขาเกิดคู่อยู่กับประเทศไทยกับเมืองไทยมานี่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายโบราณโบราณมาเป็นพันๆปีแล้วแม่นบ่
แม่นแล้ว
เพิ่นกราบไหว้สักการะบูชามานี่แต่คนรุ่นใหม่นี่บ่เชื่อแล้วยังมาลบหลู่แถมมาด่ามาหยังไว้แบบเว้าในวาจาที่บ่ดีเนาะมาด่ามาหยังไป
แม่นแม่นแม่น
ผมก็บ่เข้าใจว่าจักจิตใจเขาเฮ็ดด้วยอีหยังจึงเป็นคนเช่นนั้นเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮามาถารุ่นธูปนำกันครับว่า ที่เป็นออกมาจังไดครับ ก็คือ เตือนพี่น้อง FC ของกบสายป่าไว้ซะก่อนนะครับว่า คือกบสายป่านี่ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อแต่ทำเพื่อเป็นแนวทางครับ เพราะว่าเป็นแนวทางเพื่อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องครับเอาจักใบก็ได้ครับมันเป็นการพนันที่ถูกกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะก็คือซื้อเพื่อเป็นแนวทางครับที่ได้บ่ต้องไปสเปซสปะว่าเอ้ยกูจะต้องเอ้ยซื้อตัวใดดีวะเนี่ยแต่ถ้าเรามีแนวทางแล้วบ่แน่ครับ พี่น้องอาจจะโชคดี ได้มาร่วมบุญกับกบสายป่ากับบ่าวไพศาลอีก ก็เป็นไปได้ครับผมเอาแล้วครับพี่น้องครับ จับตาดูดีๆครับสองตัวมาแล้วครับ เห็นแล้วครับตาดีได้ตาลายเสียเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อตอนนี้คือปู่ย่าเพิ่นได้ให้โชคแล้วครับ เลขธูปครับอยู่กับกล้วยนะครับ เห็นชัดเจนก็คือ32ครับ แต่ว่าตัวบนนี้ต้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับหาเห็นบ่532
เพราะว่าเห็นก่อนหมู่เลย
อันนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ผมตัวบนผมบ่เห็นนะครับ แต่บ่าวไพศาลบอกว่าเห็นหานะครับ แต่ผมมองไม่เห็นนะครับ แต่ที่ผมเห็นชัดเจนนี่ครับคือตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคดีนะครับ มีโชคมีไส้กันทุกคนนะครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์ เปิดดวงเปิดบารมี กับเจ้าปู่เจ้าย่าถ้ำเหล็กเปียก ช่องกบสายป่าชาแนลบ่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันแต่อย่างใดครับ ไปเลือกเบิ่งอยู่แผงลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม เพื่อเป็นแนวทาง บ่แน่นะครับ พี่น้องอาจจะโชคดี เหมือนบ่าวไพศาลก็เป็นไปได้